สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันกับครัวบ้านๆชงชากาแฟนะคะ เราจะมาทำเมนูยำค่ะ วันนี้เป็นยำวุ้นเส้นรวมนะคะ วุ้นเส้นรวมมิตรนะคะ เราก็จะเตรียมวัตถุดิบหั่นไว้ให้เรียบร้อยนะคะ มะเขือเทศหอม ขึ้นไส้กะหล่ำนะคะ แล้วก็ไส้กรอก หรือว่าปูอัดเล็บมือนางตามใจชอบนะคะ ตั้งหม้อเดือดเราก็เอามาลวกค่ะ เอามาลวกให้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวุ้นเส้นหรือว่าผักเรามาลวกให้สุกพอประมาณนะคะ แล้วเราก็มาเตรียมปรุงกันเลยค่ะ พริกกระเทียมตามด้วยกระเทียมดองนะคะ ใส่กระเทียมดองแล้วก็คนๆให้กันตามด้วยน้ำมะนาว ปรุงด้วยน้ำตาลรสดีนะคะ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยหรือว่าหวานก็ตามใจชอบได้เลยนะคะ ปรุงเรียบร้อยเราก็เอาเครื่องที่เราลวกไว้นะคะ เอามาลงมาใส่เลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็มะเขือเทศหอมค่ะ เอามาลงเลยค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็กะหล่ำลวกค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบนะคะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ ฟังมาจบคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ